ตอนนี้ฟ้าก็จะมาเก็บกวาดนะคะเพื่อนๆเก็บ เก็บถ้วยเก็บชามล้างเนาะ ที่เด็กๆ กินเลี้ยงวันเกิดกันเมื่อวานนะคะถ้วยชามกองเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ หม้อลูกนี้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆเหมือนหม้อต้มน้ำปลาร้าบ้านเราเนี่ยนะคะ แต่ว่าสวยนะมีลวดมีลายนะแต่อันนี้นะเขาจะเอาไว้ทำเอ่อ ชีสนะคะชีสที่เอ่อชีสที่เขาไว้ทานกับขนมปังนะคะที่ ที่เอาขนมปังลงไปข้างล่างเอาลงไปแล้วก็จับดึงขึ้นมายืดๆนะคะเพื่อนๆนี่เขาใช้หม้อแบบนี้ทำกัน เมื่อวานเด็กๆเขาก็ทานกันนะคะแบบนี้ นี่คือชีวิตเมืองนอกนะคะเพื่อนๆไม่ได้เออ ไม่ได้อยู่แบบง่ายๆอย่าง อย่างอยู่เมืองไทยนะคะงานก็เยอะ งานบ้านก็เยอะนะคะ วันไหนไม่ได้ไปทำงานก็ต้องทำงานบ้านเนาะ เด็กๆเขาทานกันนะคะแล้วเขาก็ปล่อยให้หม้อไหม้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ ไม่รู้จะเอาออกไหมถ้าเอาไม่ออกเสียดายแย่เลยนะคะต้องทิ้งนะคะ ต้องแกะเอาชีสไม่ไหม้ออกก่อนเนาะ นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะคะ ที่ฟ้าจะเก็บเอาไว้ต้มน้ำปลาร้ากินนะเนี่ย สวยนะคะเพื่อนๆ หม้อโบราณนะคะ หม้อเก่า เกลี้ยงแล้วค่ะทุกคน เก็บเอาไว้ต้ม ต้มยำก็ได้นะคะเพื่อนๆ ต้มยำ ต้มยำหม้อเล็กนะคะ หม้อสวยๆเนาะ หายากแล้วนะคะ หม้อแบบนี้นะ สมัยนี้เขาไม่ค่อยทำออกมาขายแล้วนะคะ ล้างชามเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้จะเอาขนมใส่กล่องนะคะ ขนมกระปังน้ำขนมปังกระเทียมเนาะ เอาใส่กล่องเก็บไว้ทานหลายๆวันนะคะ ใส่กล่องแล้วจะได้เออ กรอบนานข้ามวันข้ามคืนนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้จะอยู่ถึงข้ามคืนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่กลับมาก็คงจะ ทานเกือบหมดแล้วก็เด็กๆอีกนะคะ ตอนนี้ก็มีเด็กๆนะมาอยู่ด้วย ตอนนี้เหลืออยู่ สี่ห้าคนนะคะเพื่อนๆ วันนี้เอาไปพ่อใหญ่เอาไปส่งสองคนเนาะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าเตาผิงนะคะเพื่อนๆ ที่นั่งประจำของฟ้านะคะ นั่งผิงไฟนะคะนี่ ที่นั่งประจำนะคะ ที่นั่งประจำ เวลาเสร็จจากงานแล้วก็จะมานั่ง รับไออุ่นจากเตาผิงตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ฟืนหมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเอาฟืนนะคะ ไปเอาฟืนที่เอาฟืนมาใส่เตาผิงเนาะ ใส่เตาผิงนี่ ไปค่ะเพื่อนๆไปเอาฟืนด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกองฟืนนะคะ ที่พ่อใหญ่เตรียมเอาไว้นะคะสำหรับหน้าหนาวเนาะแกก็ไปตัดมาจากป่านะคะเพื่อนๆ แกก็ไปตัดฟืนมาจากป่าเนาะแล้วก็เอามา ทำเป็นทุ่นฟืนทำเป็นท่อนเล็กๆๆๆเอาไว้ แล้วก็เอาผึ่งไว้สำหรับ ใช้หน้าหนาวนะคะ โอ้ยลืมเอาถุงมือมา เสร็จไปอีกหนึ่งวันนะคะ ของการเป็นแม่เมียฝรั่งนะคะ ชีวิตในต่างแดนเนาะตอนนี้ก็ เราก็จะมากินลูกองุ่นกันนะคะ ดื่มน้ำส้มสักแก้ว ภาระหน้าที่วันนี้ก็ทำความสะอาดล้างถ้วยล้างชามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพัก ก็เป็นเวลาพักนะคะ ขอเวลาพักผ่อน หน้าเตาผิงสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ จะไปทำอย่างอื่นต่อนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ